สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเติมน้ำวันที่สามนะคะ วันนี้เราก็เติมน้ำนะคะ อ่า ได้ที่ระดับตรงนี้แล้วนะคะ จากเมื่อวานที่เราเติมไว้นะคะ ก็คือวันนี้เราเติมมาอีกคืบหนึ่งก็พอดีตรงขอบพอดีนะคะ ขอบเดิมของเขานะคะ อันนี้น้ำก็เติมมาได้พักใหญ่ๆนะคะ เติมประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ถ้าตอนนี้ก็น้ำได้ระดับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะปิดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็คือเราใส่ไปแล้วนะคะ ก็ ถือว่าวันนี้ก็จบภารกิจนะคะ วันที่สามนะคะ เติมน้ำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ